สวัสดีครับ วันนี้เรามาลงลึกเรื่องระบบสุขภาพของไทยกันหน่อยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่คนคุ้นเคยกันดีอย่างหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า หรือบัตรทองนี่แหละครับ กับโจทย์ใหญ่เรื่องการเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพเอ่ออย่างเท่าเทียมกัน ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลาย ๆ ความเห็น บทวิเคราะห์ที่น่าสนใจเลยครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายเราก็คือจะมาลองสกัดแก่นสำคัญดู ทั้งเอ่อความท้าทายที่ระบบเราเจออยู่ แล้วก็แนวทางแก้ไขต่างๆ ที่มีคนเสนอขึ้นมา
อืม
คือต้องบอกว่าแม้บัตรทองเนี่ยจะเป็นนโยบายที่ดีมากๆนะครับ แต่พอลงรายละเอียดปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย มันก็มีจุดที่แบบว่าชวนให้คิดต่อเยอะเหมือนกัน
ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ
ประเด็นแรกที่ข้อมูลพูดถึงค่อนข้างชัดเลย ก็คือเรื่องความเหลื่อมล้ำนะครับ
อ้อ การเข้าถึงบริการเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่อาจจะยังขาดเอ่อสถานพยาบาล
ค่ะ ขาดเครื่องมือ
ครับ หรือแม้แต่หมอพยาบาล บุคลากรก็อาจจะไม่พอ
อืม แล้วก็มีเรื่องคุณภาพด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มีเสียงสะท้อนเรื่องคุณภาพบริการเหมือนกัน คือบางทีคนใช้เยอะบุคลากรก็เอ่อทำงานหนักมาก
ค่ะ ภาระงานสูง
บวกกับเรื่องงบประมาณที่รัฐต้องแบกรับอีก อันเนี้ยก็เป็นโจทย์ใหญ่เลย
คือจากข้อมูลที่ดูมานะคะ ปัญหาพวกเนี้ยมันไม่ได้แยกกันเด็ดขาดเลยค่ะ
อ๋อมันเกี่ยวกันเหรอครับ
มันเกี่ยวกันเป็นลูกโซ่เลยค่ะ อย่างเช่น พอชนบทขาดคน ขาดของ คนก็อาจจะต้องเดินทางเข้าเมืองถูกไหมคะ
ครับครับ
มันก็ไปเพิ่มภาระให้โรงพยาบาลใหญ่ในเมือง บุคลากรตรงนั้นก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ผลกระทบมันแบบว่าเชื่อมกันไปหมด
ใช่ค่ะ ทั้งสุขภาพคนทั้งการพัฒนาประเทศโดยรวมเลยค่ะ
แล้วทางออกล่ะครับ ในข้อมูลมีเสนออะไรบ้าง
ก็มีหลายแนวทางนะคะที่น่าสนใจอย่างแรกเลยคือเรื่องกระจายทรัพยากรให้มันเอ่อเป็นธรรมมากขึ้น
ครับ กระจายทรัพยากรเช่น
ก็เช่น สนับสนุนให้มีโรงพยาบาล สถานีอนามัยในจุดที่ยังขาดอยู่ จัดหาเครื่องมือให้พอเพียง
อืม
แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือสร้างแรงจูงใจให้หมอพยาบาล อยากไปทำงานในพื้นที่เหล่านั้นด้วยค่ะ
อันนี้น่าจะยากนะครับ เรื่องแรงจูงใจเนี่ย
ก็น่าจะเป็นความท้าทายค่ะ แต่ก็จำเป็นต้องทำ
ครับ นอกจากเรื่องทรัพยากรจับต้องได้แล้ว มีเรื่องอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ มีข้อเสนอเรื่องการยกระดับคุณภาพบริการด้วย
คุณภาพบริการ
ค่ะ เช่นการพัฒนาความรู้ทักษะบุคลากรให้แบบว่าทันสมัยตลอดเวลา
อ๋อ เทรนนิ่งอบรม
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาเทคโนโลยีมาช่วยจัดการมากขึ้น อย่างพวกนัดออนไลน์ ระบบข้อมูลคนไข้ดิจิตอลอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ก็น่าจะช่วยลดคิว ลดความแออัดได้เยอะนะครับ
น่าจะช่วยได้ค่ะ แล้วถ้าเรามองภาพรวมนะคะ การบริหารงบประมาณให้มีประสิทธิภาพเนี่ย เหมือนเป็นแกนกลางสำคัญเลย
อืม งบประมาณนี่เอง
ใช่ค่ะ คือถ้ามีการวางแผนที่ดี โปร่งใส ตรวจสอบได้ มันก็จะจัดสรรเงินไปสนับสนุนเรื่องต่างๆ ได้ตรงจุดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการกระจายทรัพยากร พัฒนาคน หรือเอาเทคโนโลยีมาใช้
ครับครับ
แล้วอีกอย่างที่ข้อมูลเน้นมากคือ การมีส่วนร่วมของประชาชนค่ะ
ประชาชนมีส่วนร่วมยังไงครับ เสียงคนใช้จริง อีกเรื่องที่ข้อมูลให้ความสำคัญมาก ๆ เลย คือเรื่องคน เรื่องบุคลากรทางการแพทย์นี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นหัวใจเลย
ปัญหาขาดแคลนหมอ พยาบาล บุคลากรเฉพาะทางในหลาย ๆ ที่ แล้วก็ภาระงานที่หนักมาก ๆ อันนี้เป็นความท้าทายใหญ่จริง
ชัดเจนมากค่ะ ในข้อมูลแนวทางที่เสนอมาก็ไม่ได้มองแค่ว่าต้องผลิตคนเพิ่มอย่างเดียวนะคะ
ๆ อ้าว แล้วมองอะไรอีกครับ
มองเรื่องการกระจายตัวด้วยค่ะ คือทำยังไงให้คนเก่งๆ อยากไปอยู่ในพื้นที่ที่ขาดแคลนจริง ๆ อาจจะต้องใช้หลาย ๆ อย่างช่วยกัน ทั้งค่าตอบแทน สวัสดิการ ความก้าวหน้าในงาน
อืม ต้องจูงใจกันสุด
ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เพิ่มจำนวนคนใหม่ แต่ต้องพัฒนาศักยภาพคนเก่าที่มีอยู่ด้วย
ๆ พัฒนาคนเก่า
ค่ะ อบรมให้ความรู้ต่อเนื่อง ให้เขาพร้อมรับมือกับโรคภัยใหม่ ๆ ที่ซับซ้อนขึ้น แล้วสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการดูแลสภาพแวดล้อมการทำงานค่ะ
อืม สภาพแวดล้อม
ลดภาระงานที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อรักษาคนเก่งๆ ให้อยู่กับระบบนานๆ อันนี้จะส่งผลต่อคุณภาพการดูแลโดยตรงเลย
ครับ สรุปภาพรวมจากข้อมูลชุดนี้ก็คือ หลักประกันสุขภาพของเราเนี่ยมีคุณค่ามากนะ แต่ก็ยังมีความท้าทายรออยู่เยอะเลย
ค่ะ ทั้งเรื่องความเท่าเทียมในการเข้าถึง
ครับ
คุณภาพบริการ งบประมาณ แล้วก็โดยเฉพาะปัญหาเรื่องคนหรือบุคลากร
อืม การแก้ไขก็เลยต้องทำหลาย ๆ อย่างไปพร้อมกัน ทั้งจัดสรรทรัพยากร พัฒนาคุณภาพจัดการงบประมาณ
ค่ะ ต้องรับฟังเสียงประชาชนด้วย
ใช่ครับ และดูแลบุคลากรของเราให้ดี
ค่ะ
ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา ผมว่ามันคงย้ำเตือนว่าการพัฒนาระบบสุขภาพให้ดี ให้ยั่งยืนเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ใครคนใดคนหนึ่งนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่ต้องแบบว่าอาศัยความร่วมมือจากทุก ๆ ส่วนในสังคมจริง
มีประเด็นหนึ่งที่ข้อมูลเน้นย้ำแล้วดิฉันว่าน่าสนใจเป็นพิเศษนะคะ
ๆ ครับ
คือความสำคัญของการที่เราต้องพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันอย่างเปิดอกจริง ๆ ค่ะ
เปิดอกคุยกัน
และการให้ผู้ใช้บริการหรือประชาชนทั่วไปนี่แหละเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบสุขภาพของตัวเอง
อ๋อ ให้ประชาชนมีบทบาทมากขึ้น
ใช่ค่ะบางทีเนี่ยจะเป็นกุญแจที่แบบว่าเราอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่าในการทำให้ระบบสุขภาพมันตอบโจทย์แล้วก็ยั่งยืนได้อย่างแท้จริงอะค่ะ
อืม เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ นะครับ ว่าเราแต่ละคนจะมีส่วนร่วมในเรื่องใหญ่แบบนี้ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ น่าคิดต่อมากค่ะ